สวัสดีครับ อยู่ช่องทิดยุ้ยครับ Channel ครับ ตอนนี้ก็มาหาคุณลุงกำลังเก็บ เก็บยังเนี่ย
เก็บโหระพา
เก็บโหระพา
เออ
ร้องเพลงให้ฟังก่อนเนี้ย เห็นว่าก็เลย
อ่ะ ร้องสิ
เออ ร้องให้ฟังก่อน นี่ออกจากช่องยูทูบด้วยนี่
สร้างสูบยา
เฮ้ย
เข้ามายำใจ มาเฮ็ดให้แม่ต้องน้ำตาไหล ย้อนลูกชายคนนี้ มันยากนำอยู่บ่เว้น ใจบ่เป็นสักที พอแล้ววะสำเนียง
อ่ะ โอเค ใหญ่ๆ อันนี้ตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ราคา 230
230 เป็นถุงใช่ไหมครับ
เป็นถุง 5 กิโล
ถุง 5 กิโล 230 ในเวลาวันนี้นะ ราคาวันนี้นะครับ ในวันที่ 27 นะครับ วันที่ 27 เดือนตุลาคมนะครับ 2563 นะครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่กับคุณตาชื่อ
ทองพูน
ทองพูน ชาวบ้านเรียกว่า
ทองพูนมาซัน
มาซัน เจ้าพ่อการร้องเพลง ไปไหนมาไหนแกจะร้องเพลงตลอดนะ แม้แต่เก็บโหระพา
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีนะฮะ เออ คุณตา ผมอยากปลูกโหระพาทำยังไงบ้าง มันมีกระบวนการยังไงตั้งแต่
เริ่มแรกก็ยกบิ้งซะก่อน
เอ้า เพาะเมล็ดก่อนไหมหรือยังไง
เพาะเมล็ดนั่นแหละ ยกบิ้ง เพาะเมล็ดต้องยกบิ้งเด้ เพาะเมล็ดก็ได้ เออ ลงปุ๋ยไว้ แล้วก็เอาใน
โรย ใส่ หว่าน หว่าน
ใส่บัวหว่าน
ใส่บัว
เออ ใส่บัวหดหว่านไป จากประมาณจากเดือนปลายๆ เออ ก็มายกบิ้งนี่เนี่ย
ยกบิ้งไหมครับ แปลงปลูกครับ นี่ฮะ
แปลงปลูกเนี่ย
นี่ครับ ไปก็จะเป็นร่อง เป็นร่อง เป็นร่อง เป็นแถว เป็นแถว เป็นแถวอย่างเงี้ย
ปลูกประมาณ 50-60 เซน
60 เซนเนี่ยฮะ บริเวณอย่างนี้
เออ นี่ประมาณ 60 เซน นี่
นะฮะ นี่ ต้นต่อต้น
เออ ต้นต่อต้น
อ๋อ โอเค
ระยะเท่ากันเลย
4 คูณ 4 โอเค แล้วไงต่อฮะ
แล้วก็ใส่ปุ๋ย นี่ติดรากแล้วก็ใส่ปุ๋ย
อ่าฮะ
เออ ใส่ปุ๋ย แล้วก็มาตัดยอด โตขึ้นมาหน่อยนึงก็ตัดยอด
ครับ
ให้มันแตก
แตก
แตกตามัน
ก็อย่างนี้ใช่ไหมตา ตาถ้าจะต่อ เออ กิ่งแรกตรงไหน
นี่ กิ่งแรกตอนแบบนี้เนี่ย
ไหน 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 เนี่ย ไหน ไหน ไอ้ที่ตัดไป ไม่ ไม่ ไอ้ที่ตัดไปตอนแรกน่ะ
นี่อยู่ข้างล่าง
ไหน โอ้ย ชี้หน่อย
นี่ นี่ นี่
อ๋อ เนี่ย
นี่ นี่ ตอนแรก
ตัดเพื่อที่ให้เขาแตกมาหลายๆ กิ่ง
แตก เออ แตกขึ้นมาหลายกิ่งก็มาตัดหยับไปอีก
อ๋อ ก็จะเป็นชั้น เป็นชั้นไปเรื่อยๆ
เป็นชั้นมาเรื่อย
นานแค่ไหนเนี่ยครับตา
ประมาณ 1 เดือนกว่า
1 เดือนกว่า แล้วอายุของเขาจะแตกช่อนี่ มันจะแก่ ต้นแก่นี่กี่ครั้ง
ต้นแก่มันก็ หากเราไม่ตัดมันก็แก่เร็ว
เราต้องตัดอยู่เรื่อยๆ
เราต้องตัดเรื่อย
โอเค
10 วันตัดหนึ่งครั้ง
อ่าฮะ ตารายได้ดีไหมครับ
รายได้ก็
ปีสูงสุดที่ทำได้
คันราคาดีมันก็ได้ดี
ราคาดีก็ได้ดี
คันราคาเล็กมันก็อยู่ตัวของมัน
เออ
อยู่ตัวได้แค่ค่าคนงาน
ค่าเข้างาน
เออค่าปุ๋ย
สวนนี้
ค่ายา
สวนนี้ชื่อว่าสวนอะไรเอ่ย
สวนสิทธิโชค
สิทธิโชค
เออ
หรือเขาเรียกว่าสวนผู้ใหญ่
สวนผู้ใหญ่ นี่ก็ละ ผู้ใหญ่ เนี่ยก็ละ ผู้ใหญ่ซาอุ่น โอ้ย อ๋อ ผมเป็นเจ้าของสวนเลย
เออ ก็เป็นผู้ใหญ่แถวนี้ก็คือ
ผู้ใหญ่ปิยะซาอุ่น
โอเค หรือว่าผู้ใหญ่เต้นั่นเอง ก็คือตอนนี้
ปิยะซาอุ่น
ก็พาสมาชิกในบริเวณข้างบ้านนะฮะ ที่รับจ้างในการตัดโหระพามาตัด ตอนนี้ก็ 2 4 6 8 10 คนนะฮะ
เออ ครับ
รวมผู้ใหญ่ด้วยกับภรรยาด้วยก็เป็น 12 คน ตา ตา ตัดยังไงก็
ฮะ
ตัดยังไง
นี่ตัดอย่างนี้นะเนี่ย
เออ ไหน มา
เนี่ย
อ่าฮะ
เนี่ย จงนี่ไว้ไง
จงคือเหลือ
เออ คือเหลือ
เออ จงคือเหลือนะ
จงคือเหลือ
เออ โอ้ เออ เออ
แต่จงอันนั้นไว้
อ๋อ หมายถึงกิ่งที่มันใหญ่ก็ตัด
เออ ตัดกิ่งใหญ่ก็ตัด ถ้ามันเหลืองก็ลิทิ้ง
ก็ลิไปด้วย
เออ ลิ
แล้วก็ไปลิอีกทีนึง
เออ ถ้ามันเหลืองก็ลิทิ้งเนี่ย มันดำ เขาไม่เอา
อ๋อ กิ่งใหญ่ตัดอย่างนั้นเลย พี่น้องอยากปลูกโหระพาเขาถามว่า คำว่าลิคือ
ลิคือปิด
ปิด เกิดจาก แต่งให้สวยงาม
แต่งให้มันสวย
ผมว่าต่อไปก็จะไม่ลิแล้วครับ เพราะว่าผู้ใหญ่เอาไปแล้ว
หันซีดยาเขียวดีนี่ไม่ต้องลิ
ผู้ใหญ่เอาไปลองแล้ว ใจเย็นครับ ใจเย็น
หันผมได้ตัดแล้ว โห ปลาลับจุดมุ้ย
เงินนะ โอ้ย ผมต้องแปลไทยเป็นไทยด้วยเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว สรุปผมคืออะไร
ฮะ
สรุปคือ
ผมนี่ก็คือตานี่นะ
หมอ ไอลินะ
เออ อันลินี่คือหยิบเนี่ยนะ
หยิบคือเอาอันดำออก
เออ เอาใบดำออก
แต่ว่าผมเลยบอกว่าต่อไปอาจจะไม่ได้ลิแล้ว เออ เพราะว่า
ไม่ได้ลินี่ผมนี่ตัดได้ปันเหมือนจุดมุ้ยเลย
ไอ้จุดมุ้ยคืออะไรเนาะทีนี้
มุ้ยปืนน่ะ
เออ อ๋อ ไม่เลี้ยว ไปเลี้ยว เออ โอ้ย โอ้ย ตา เมื่อเช้าได้เท่าไหร่
อันหลานขึ้นรถ
ได้จักถุง
เมื่อเช้า 140
140 ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ยังไม่รู้เฮีย <laughs>
เท่าไหร่นะ เมื่อกี้เราพ่อเขาว่าอะไร 130
เออ ได้ประมาณ 60 70 เนี่ยนะ
ต้องถามผู้ใหญ่รอง ผู้ใหญ่รอง อันนั้นผู้ใหญ่ นี่ผู้ใหญ่รองอยู่นี่ <laughs> เท่าไหร่นะ รวม 200 30 40 200
ประมาณ240 50นี่นะ
หกแล้วเด้ตอนนี้นะ260แล้วเด้ อันนี้ผู้จัดการ ตัดแล้วจากมือได้อันอ่อนตัดอีกรอบเนี่ยอันที่เหลือนะครับ
10 วัน
10 วันแล้วก็พ่นอีก
แต่ไม่ใช่พ่นหรือพ่นยา พ่นยาก็2 วันต่อ
ต่อครั้ง
ต่อครั้ง
2 วันต่อครั้งเนาะอันนี้ก็คือตัดวันนี้ครับเนี่ยครับเขียวๆสวยๆครับ นะฮะ คนละแถวคนละแถวคนละแถว ก็จะอีก10 วันก็จะมาเก็บ
อีก10 วันก็ได้ตัดอีกครั้ง
นี่ฮะ เนี่ย เมื่อคืนเนี่ยผมมาเนี่ย ตรงนี้ก็คือมันยังถ่ายไม่ได้นะครับ
ตัดนั้น ได้4 ล้านปีนั้นนะ
แปลงนี้แหละแปลงนี้แหละ
ปีที่แล้วเท่าไหร่นะ
4 ล้าน
เอาเนี่ยเจ้าของยังไม่พูดเลยเนี่ย
เอ้าผมก็เป็นคนเจ้าของคือกัน
เอ๊ะ
ปีที่แล้วนี่มันบ่ถึงหรอกเพราะว่าภาค
ปีที่แล้วได้สูงสุดเท่าไหร่
ราคามันไม่ค่อยดี ปีที่แล้ว ไม่ได้เยอะ
ปีเขาได้เยอะๆเด้
เอาปีเยอะ
ปีเยอะๆเท่าไหร่
4 ล้าน
ปีเยอะ4 ล้านครับ
ถ้าราคามันสูงมันก็ได้เยอะ
เหมือนว่ามันราคามันสูงมันก็ได้เยอะนะพี่น้องจำเอาไว้นะครับ ถ้าเวลามันได้ราคามันน้อยมันก็ได้น้อย ปกติอยู่แล้ว
แล้วแต่
แล้วแต่แล้วก็ราคาสี่แยกนะครับพ่อขุน
<laughs> ถ้า
ก็จะ
20 บาทพันถุงก็ได้แค่20,000 ถ้าราคา230ก็
คิดไป200,000นะแต่ผมจะคิดให้ว่ามา
แต่ละรอบ
แต่ละรอบ
เดือน
ก็แสดงว่า
ได้ตัดสามครั้งก็ คูณเอา แค่1 เดือนถ้าอยู่ราคา
ถ้า200,000 200,000ต่อครั้ง เดือนหนึ่งตัดสามครั้ง600,000ต่อเดือน และทำกี่เดือน
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆ โอ้
ๆแล้วแต่
ก็เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง600,000นะฮะ ถ้าราคาคงตัวแล้วก็ราคานี้นะครับก็เอาคูณ12ไปนะครับ ป้าคือจิตรวยแท้ คำพูดเนี่ยเก็บไปยิ้มไปเนาะราคา200เนี่ย เออ ถ้า20 บาท20 บาทเดี๋ยวก็เงียบ
โอ้เงียบ
เออเป็นรอยยิ้มของเกษตรกรที่ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วราคาที่มันเหมาะสม กับการลงทุนไปก็ ยิ้มได้หัวเราะได้ครับ นี่ครับ
เงินเดือนคุณหมอยังบ่ทันเลยเนาะ
บ่เหลือ
เนี่ยเห็นว่า
ผู้ใหญ่นะคนหักนี่เหลือแต่นี่อย่างเดียว
นี่ฮะบริเวณที่ตัดไปก็จะบางๆเป็นอย่างนั้นครับ นะครับก็ต้นที่
บ่แม่นหยังหรอกที่ยานเพิ่นอัดเสียงใส่โทรศัพท์ไป
อ้าวออกทีวีทั่วประเทศด้วยนี่
เสียงมันดี
นะฮะบริเวณนั้นคือบริเวณที่ตัดแล้วนะฮะก็จะมาบริเวณนี้ นะฮะ ช่องประตูและหน้าต่าง
ต้องประตูและหน้าต่าง
นะฮะตอนนี้นี่ก็เขียวเนี่ย
สองครั้งก็คือซุมพุ่นเลย
<laughs> ยิ่งพูดก็ยิ่งขำไปนะ ยิ้มได้นะ
เอาของขังไอ้ซุ่มมิลี
ตา ตอนนี้ก็ตัดไปแล้วประมาณ 230 ถุง ถุงละ 200 บาทนะครับ ก็คูณไปเองนะฮะ ตอนนี้ก็ซัดไปแล้ว 46,000 นะครับ นี่พร้อมไปส่งนะฮะ ตกเย็นไปก็ไปส่งแล้วก็
เขามาเอาเอง เขามาเอาที่บ้าน
เขามาเอาที่บ้านเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ 46,000 ตัดไปสองครั้งก็คูณดู 200,000 ในเดือนนี้นะ
ครับ
ก็น่าปลูกเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าราคาตอนนี้กำลังดีนะครับ เรื่องของโหระพาจะเป็นยาที่ โอเค อ๋อ ก็ตอนนี้ก็คือทำกี่ไร่นะฮะ ตอนนี้ทั้งหมด
นี่ 6 ไร่
6 ไร่นะฮะ บริเวณ 6 ไร่ ปีที่แล้ว ปีก่อนๆ นู้นราคาดี ซัดไปทั้งปีนะฮะ 4 ล้านนะฮะ มาพร้อมกับคุณหมอครับ คุณหมอทักทายหน่อยฮะ นี่ฮะ มากับคุณหมอ แล้วก็เป็นที่ลือว่ายังไงฮะ
แรงโหระพาเงินล้าน
โอ้โห ฉายาว่าเป็นโหระพาเงินล้านนั่นเอง
ใช่ค่ะ กระแสนี่แรงมาก
แรงมาก
แรงไม่เคยตกสักปี
อือฮึ
ปีนี้ถ้าขาดล้านก็ไม่ใช่ของผู้ใหญ่
อือฮึ
นะคะ เป็นของภรรยาไป เพราะว่าขาดเงินล้าน
โอเค
ก็ไปอยู่ที่ภรรยาหมดค่ะเงินล้าน ผู้ใหญ่บอกแอบกระซิบมา
อือฮึ
ค่ะ
เขาเป็นคนทำอย่างเดียว แต่แฟนเป็นคนเก็บ
นะคะ
อือหือ
แต่ปีนี้น่าจะ
ยิ้มได้
ราคาน่าจะ
โอเค
อยู่
ค่อนข้างที่จะสูง
ระดับนี้นานเหมือนกัน
สวัสดีครับ ใครมาจากไหนเอ่ยเนี่ยครับ ใส่หมวก นี่
สัมภาษณ์กันเอง
เอ้ย บอกให้ร้องเพลง ตาร้องเพลงก็ร้องเพลงไปจบนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เป็นคลิปสั้นๆ นะฮะ เนี่ยฮะ โหระพาเงินล้านนั่นเองครับ ของผู้ใหญ่ปิยะนะครับผม อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอหล่มสักนะครับ บ้าน
บ้านบุ่ง
บ้านบุ่งนะฮะ บ้านบุ่งนะฮะ เนี่ยฮะ ตอนนี้ก็ออเดอร์เพียบนะฮะ ตอนนี้ก็ตัดแล้วก็ไปที่บ้านแม่ค้ามารับ
รอบที่สองนะคะ วันนี้รอบที่สอง
นะฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะ แล้วผมจะ
อันนี้เขาฉีดยาอะไร
นี่ฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ เนี่ยฮะ โอเคนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นการรดน้ำ ผู้ใหญ่ก็ไปดูระบบน้ำ ไปดูอะไรฮะ นะฮะ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ